สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง The Old Man ผู้เฒ่าเล่าบอลนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันหลังเกมที่เชลซีนะครับ ไปเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ หก ด้วยการไปเยือนทีมจากอิตาลีนะครับอตาลันตานะฮะ ซึ่งก่อนแข่งเราและเจ้าบ้านเนี่ยก็มี สิบ คะแนนเท่ากัน นะฮะ ก่อนอื่นนะครับฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เฒ่าคนนี้ด้วยนะครับ ก่อนเริ่มเกมนะครับ เรามาดูในส่วนของผู้เล่นตัวจริงของเชลซีก่อนนะครับ วันนี้นะฮะเชลซีมาตามแผนเดิมครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูนะครับเป็นโรเบิร์ตซานเชสนะครับ ส่วน แบ็กซ้ายนะครับเป็นมาร์คคูคูเรย่านะครับ ส่วนวันนี้น่าสนใจที่เซนเตอร์นะครับ คู่เซนเตอร์วันนี้มาเรสกา เลือกใช้บาเดชิลเล่นคู่กับเจ้าหนูจอชอาชัมปง ดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ของเราเองนะครับ ส่วนแบ็กขวาเนี่ย ใช้เทเวอร์ชโลบานะครับผม คู่ของกลางนะครับแน่นอน ไวเซสไกเซโดเล่นคู่กับดิสเจนะครับ แล้วก็ส่วน เอนโซ เฟร์นันเดสนะครับก็ดันขึ้นไปเล่นแทนตำแหน่งโคพาเมอร์ในตำแหน่งกลางรุกนะครับ ประกบด้วยฝั่งซ้ายเจมี่กิตเทนและก็ฝั่งขวาเป็นเปโดเนโต ส่วนกองหน้านะครับ เราใช้เจ้าเปโดนะครับผม ทีนี้เรามาดูเกมกันครับ เริ่มเกมครึ่งแรกนะครับผม ทางทีมเชลซีนะครับผังการเล่นเนี่ยคู่เซนเตอร์จะเป็นบาเดชิลเล่นคู่กับอาเชมปงนะครับ แต่พอเล่นจริงเนี่ยจะเป็นทางชาโลบานะครับขยับเข้ามาเป็นเซนเตอร์แทนแล้วก็ให้น้องจอร์จเนี่ยเล่นเป็น แบ็คขวานะครับผม ทีเนี้ยเวลา เริ่มเกมไป ห้านาทีกว่าๆครับ ทางลุกแม่นนะครับ ปีกซ้ายของทางอตาลันตาได้มีโอกาสกระชากบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วก็ตัดตวัดบอลเข้ามาหน้าประตูแต่ดีนะครับที่บอลย้อนหลัง ผู้เล่นอตาลันตาไปนิดเดียว ถ้าจังหวะพอเหมาะพอดีก็น่าจะเสร็จสกอร์ให้เจ้าบ้านได้เลยนะครับผมลูกนั้น ทีนี้ในเกมรุกของทางเชลซีนะครับ ทางมาเลสกาก็ใช้แผนเดิมครับ invert ทางคูคูเรย่าเข้าไปเล่นกลางรุก คู่กับเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับ ส่วนกองหลังก็จะยืนสามคนก็จะเป็น ทางบาเดชู ชาโลบา แล้วก็อาชัมปง นะครับผม หลังจากที่ทางเชลซีเกือบเสียประตูในช่วงต้นเกมนะครับ ผ่านไปไม่นานครับ อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ทางอตาลันตามีโอกาสได้ตวัด ตัดเข้ามาหน้ากรอบประตูของเชลซี แต่ก็ยังดีครับที่น้องจอร์จเนี่ยช่วยบล็อกประตูไว้ได้ ไม่งั้นก็น่าจะใส่ สกอร์ได้อีกครั้งหนึ่งครับผม หลังจากนั้นครับ ในนาทีที่ ยี่สิบห้า เชลซีได้ลูกเตะมุมนะครับผม เป็นลิสเจมนะฮะ มาเล่นลูกเตะมุมนะครับ ลิสเจมจ่ายให้เนโต้ เนโจจ่ายให้เอนโซนะครับ แล้วเอนโซก็จ่ายคืนให้ลิสเจม ลิสเจมก็เลี้ยงเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัดเข้ากลางให้จอเปโด แล้วก็เป็นจอเปโดครับที่แหย่ขาเข้าไปเปลี่ยนทางลูกบอลทำให้เชลซีขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ตอนแรกเนี่ยผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับ ยกธงล้ำหน้า นะฮะ แต่ว่านักเตะเชลซีก็มั่นใจครับว่าไม่ล้ำแน่นอนนะครับ ทาง วี เอ อาร์ นะครับก็ได้มาช่วยเช็คลูกนี้นะครับ กลายเป็นว่าไม่ล้ำครับเชลซีเรา นำเจ้าบ้าน หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผม แต่ว่าหลังจากนั้น ก็ ก็เปลี่ยนกันครองบอลนะครับ นะฮะไม่ได้มีจังหวะที่จะแจ้งอะไรนะครับผม ทำให้จบครึ่งแรกไปนะครับเชลซี ทีมเยือนนะครับ บุกมานำอตาลันตาหนึ่งประตูต่อศูนย์ นะครับผม เริ่มครึ่งหลังนะครับ ทางมาเลสกาเนี่ย เปลี่ยนเอาเวสลีย์โฟฟาน่าลงมาแทนเทเวอร์ชโลบานะครับ เนื่องจากว่าชโลบาเนี่ยมีใบเหลืองติดตัวในช่วงครึ่งแรก นะครับ ทีนี้กองหลังก็เลยกลายเป็น คูคูเรย่าแบ็กซ้ายเหมือนเดิมนะครับ คู่เซนเตอร์ก็จะกลายเป็นบาเดชูเล่นคู่โฟฟาน่าคู่หูฝรั่งเศสนะครับ แบ็กขวาก็เป็นจออาชปงนะครับ หลังจากเปลี่ยนตัวไปไม่นานครับ <coughs> นาทีที่ ห้าสิบห้า ครับ ทาง ผู้เล่นอตาลันตาครับ เลี้ยง จี้เข้ามาฝั่ง ซ้ายนะครับ คูเรย่าพยายามวิ่งไล่บอลแต่ว่าช้าไปแค่ครึ่งก้าวครับ สกัดบอลไม่ทันนะฮะ เขาได้โอกาสเปิดเข้ามากลายเป็นสคามันค่าครับ ได้เทคตัวโหม่งเข้าไปโล่งๆคนเดียวเลยครับทำให้เชลซีเนี่ย โดนตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ลูกนี้ก็ คูคูเรย่าก็หันมาโวยเพื่อนนะครับว่าเฮ้ยทำไมมึงปล่อยให้เขาโหม่งได้ง่ายอะไรขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าบอลข้ามหัวทั้งบาเดชิลทั้งโฟฟาน่าเลย คือ คู่หูฝรั่งเศสแบบ ยืนดูอะไรอ่ะ ทำไมทำไมวิ่งไม่วิ่งเข้ามาเบียดหรืออะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย จอร์จอาชปงก็วิ่งมาประกบไม่ทันนะครับ ก็ ทำให้เชลซีโดนตีเสมอครับในนาทีที่ห้าสิบห้านะครับ เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง หลังจากนั้นครับนาทีที่หกสิบเจ็ดตรงนี้ครับ น่าสนใจแนวแนวคิดของมาเลสกานะครับ นาทีที่หกสิบเจ็ดมาเลสกาเปลี่ยนตัวเอาเปโดเนโตออก อเลฮาโดกานาโชเข้า นะครับอันนี้ปีกแทนปีกนะครับ อีกคนนึงคือ เอนโซ เฟอร์นันเดสออกคนที่เข้ามาคือมาโลกุสโต กลายเป็นว่าอีหยังวะ เฮ้ยสกอร์ หนึ่งต่อหนึ่งแล้วทำไมคุณ ถึงเปลี่ยนตัวอย่างเงี้ย ทำไมคุณไม่เอาตัวรุกเข้าไปแล้วคุณเอากลางรุกออกแล้ว คุณต้องการอะไรจากเกมนี้ นะฮะ ทีเนี้ย พอเอา เอนโซออกกุสโตเข้า มันกลายเป็นกลายเป็นแผน สี่ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง นะฮะเป็นกองกลางกระจุกอยู่สามคน เอ๊ะ หรือว่ามาริสก้าพอใจกับ กับผลเสมอหรือเปล่า หรือว่าความคิดของเขาคือจะให้ปีกใช้ความเร็ว <coughs> ในการกระชากนะครับ โอ้ พอพอพอการโชว์ลงมานะครับก็เอากิทเทนเนี่ย ขยับไปเล่น ฝั่งขวา นะครับแล้วก็การโชเล่นฝั่งซ้าย แต่ก็ทำอะไรเขาไม่ได้เหมือนเดิมครับ เพราะว่ามันไม่มีกลางรุกมาช่วย นะครับกลางรุกที่เป็น อย่างน้อยที่เป็นกองกลางจริงๆอะครับมันต้องเป็นกลางรุกแบบโคพาเมอร์ก็ได้ นะฮะ เออนะฮะหลังจากนั้นนะครับ นาทีที่เจ็ดสิบหกนะครับ เวสลีย์โฟฟาน่าเนี่ยมีการบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ เลยส่งโทซินลงมานะครับ โทซินลงมาแทนเวสลีย์โฟฟาน่าที่เพิ่งลงมาในครึ่งหลังนะครับ แล้วก็กลายเป็นนาทีที่แปดสิบสามครับ เชลซีเสียฟาวล์โดยโทซินนะครับ ช่วงระหว่างช่วงบริเวณ กลางสนามนะครับผมแล้วก็เป็นเจ้าบ้านอาศัยโอกาสเล่นเร็วนะครับจ่ายบอลให้ คัสซาเรล่า นะฮะถ้าอ่านชื่อผิดนี่ขออภัยนะครับ เอ่อเลี้ยงจี้เข้าไปทางคูคูเรย่านะครับแล้วก็ เข้าไปในกรอบเขตโทษหลังจากนั้นก็ยิงอัดเข้าไปเลยลอดขาคูคูเรย่าฉลับนิดนึง บอลแรงครับทำให้โรเบิร์ตซานเชสเนี่ย ไม่สามารถป้องกันประตูไว้ได้จริงๆอ่ะปัดโดนนะครับแต่ว่าลูกมันแรงนะครับทำให้บอลเนี่ยไม่ออกจากประตูนะครับกลายเป็นเจ้าบ้านพลิกครึ่งนำ สองประตูต่อหนึ่งหลังจากนั้นเชลซีก็พยายามเล่นเกมรุกครับ มีโอกาสยิง หลายครั้งครับแต่ก็ทั้งติดบล็อกทั้งเซฟทั้ง ยิงไม่เต็มเท้านะครับ จริงๆเนี่ยจังหวะก่อนก่อนที่เราจะเสียประตู หนึ่งหนึ่ง เนี่ย ในนาทีที่ห้าสิบอะครับ ลิเจมเนี่ยเกือบมีโอกาสได้ฝังแล้ว โล่งๆเลยครับจากจังหวะที่เปโดเนโต้เนี่ยเปิดบอลเข้ามาให้คิทเทนคิทเทนเอาบอลลงแล้วก็จ่ายให้เอนโซเอนโซพยายามยิงติดบล็อกพอบล็อกปุ๊บบอลมาเข้าทางลิเจม ลูกแรกเนี่ยลิเจมยิงติดบล็อกก่อนแต่จังหวะลูกที่สองอะครับโล่งๆเลยประตูของแอตแลนตาเนี่ยขาตายแล้ว แต่ว่าลิเจมยิงเล่นทางเกินไปนะครับทำให้บอลออกหลัง จังหวะนั้นน่ะถ้า ลิเจมยิงเข้าอะครับเชลซีนำ สองศูนย์ ก็คงจะคลายความกดดันได้มากกว่านี้ นะครับแต่ก็ ไม่เข้าครับ กลายเป็นว่าพอยิงไม่เข้านาทีที่ห้าสิบ อตาลันตาตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ มาตี มายิงในนาทีที่แปดสิบสามเป็น สองหนึ่ง นะครับ จบเกม กลายว่าเชลซี ไม่ชนะ ใครเลยสี่นัดติด นะครับเป็นเสมอสองแพ้สอง นะฮะ ก็ นัดนี้ก็แปลกใจในการ คือชุดตัวจริงอ่ะพอเข้าใจได้นะครับแต่ว่าแปลกใจในการแก้เกมในการส่งตัวสำรองของมาเรสกา ว่าทำไมถึงส่งกุสโตลงมา ถ้าเกิด เอากุสโตลงมาเอาอาชัมปงออก อันเนี้ยยังพอเข้าใจ แต่เอากุสโตลงมาเอาเอนโซออก อืมหรือเอาเอนโซออกแต่เอาซันโตสเข้า ประมาณเนี้ยมันมันมันยัง มันยังดูมีเหตุมีผลมากกว่า นะครับผม ทีเนี้ย สถิติหลังเกมนะครับทางทีมเจ้าบ้านโอกาสยิงทั้งหมด สิบ สี่ครั้ง เข้ากรอบสี่เป็นประตูสองนะครับ ส่วนเชลซีเรานะครับโอกาสยิงทั้งหมดสิบครั้ง เข้ากรอบห้าครั้งเป็นประตูหนึ่ง นะครับ ส่วนการครองบอลนะครับเหมือนเดิมเลยครับเชลซี ครองบอลเยอะกว่านะฮะ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ้าบ้านครองบอล สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆถ้าเปลี่ยนจากการครองบอลเนี่ยเป็นการทำประตูจะดีกว่านี้นะครับ หลายเกมแล้วครับครองบอลครองบอลเยอะทำไมวะยิงประตูไม่ได้นะฮะโอกาสมีเมื่อยิงจ่ายไปจ่ายมาประมาณเนี้ยนะครับ ตารางคะแนนนะครับ หลังจากที่เชลซี แพ้นะครับนัดที่หก กลายเป็นว่าเชลซี แข่งหกนัดมีสิบแต้มเท่าเดิม ตกลงมาที่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนอตาลันตาแข่งหกนัดมีสิบสามแต้ม พุ่งขึ้นไปอยู่ที่สามเลยครับ อันนี้คือ จะมีแข่งอีกทีนึงคือคืนวันพุธเช้าวันพฤหัสอีกเซตหนึ่งนะครับ ฉะนั้นไม่แน่ว่าเชลซีอาจจะตกลงมาอีกก็ได้ นะฮะ อืม เกมยูฟ่านะครับ ของเราเนี่ยยังเหลืออีกสองนัด คือนัดเจอนาโปลีกับนัดเจอปาฟอส ก็มาลุ้นกันครับว่า เราจะเข้ารอบได้ไหม เผื่อมีปาฏิหาริย์นะฮะ ชนะสองนัดที่เหลือทั้งหมด กลายเป็นว่าเข้ารอบอัตโนมัติ มันต้องเล่นเพย์ออฟ นะครับ ถ้ามีปาฏิหาริย์นะครับผม ทีนี้ เกมต่อไปของทางทีมเชลซีนะครับ เราจะกลับมาเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับ ที่บ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์ ต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันในวันเสาร์ที่ สิบสาม เวลาสี่ทุ่ม นัดเนี้ย นัดพรีเมียร์ลีกอะครับ ต้องชนะได้แล้วนะครับ มาเลสกา นะฮะ นัดนี้ก็พักตัวผู้เล่นไว้เยอะ แล้วก็ไม่ชนะใครเลยสี่นัดติด จะให้เป็นธันวาอาถรรพ์สองปีติดไม่ได้นะครับ มันสร้างความกดดันให้แฟนบอล นะฮะ นัดนี้ก็ <sighs> อืม ไม่รู้ว่า อ้อ จริงๆ ขอชมผู้เล่นคนหนึ่งของเชลซี ก็คือเหมือนเดิมเลยครับ โรเบิร์ต ซานเชส ถ้าเกิดไม่มีซานเชส เราน่าจะเสียเยอะกว่านี้ นะฮะ ก็ งงในการแก้เกมของมาเลสกาครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดใครเซ็งใครอะไรก็สามารถฟังเพลงของช่อง The Old Man ได้นะครับผม แล้วก็ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ ก็ขอตัวก่อนนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ